โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดให้พี่ใหญ่ไปอีกหนึ่งลำ อ่า นะครับ ก็ถ้าเป็นตระกูลสาย Touring เนี่ย พี่ใหญ่สุดก็อ๋อ อันนี้มีเป็นเป็นเป็นพี่เขาเรียกอะไรเป็นพี่รองแล้วกันนะ พี่ใหญ่สุดจริงๆมีมีอีกเบอร์หนึ่งนะ ตัว อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส นี่ ตัวนี้คือ จี เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับ จี เอส เอ เท่ๆหล่อๆล่ำๆนะเป็นความฝันเป็นรถในความฝันของใครหลายๆคน รวมถึงผมด้วย นี่เลย มันเท่ มันใหญ่ มัน grand และมันคือ Touring Adventure นี่ตัวจริงนะครับ เรื่องสมรรถนะเรื่องของแบรนด์นี้ตั้งตระกูล จี เอส เนี่ยก็คงไม่ต้องสาธยายอะไรกันนะครับ ทุกคนที่เขาใช้กันอยู่นะโดยเฉพาะตัวความความมันของเครื่องบ็อกเซอร์เนี่ยนะมันมันยังไงนี่อ่าดูเสื้อส่งองค์เอวของเขารอบๆเลย คันนี้นะครับใช้ Crash Bar เนี่ยของ Touratech นี่ Crash Bar Touratech เท่ๆแบบนี้เลย เต็มเต็มนะครับ แล้วก็เป็นอ่าสเปคตรงรุ่นของเขาเลยอ่ะสำหรับลูกค้าวันนี้ที่เป็นไฮไลท์ของเรา แล้วก็เป็นสินค้าที่ทาง Touring Edition ของเราแล้วก็ PANTHER จัดให้กับพี่ใหญ่นะครับ BMW R หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เอ คันนี้เนี่ยก็คือชุดแร็คท้าย PANTHER แล้วก็ตัวปี๊บอลูมิเนียมนะครับ ความจุ หกสิบห้า ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ โจทย์ที่ลูกค้าตั้งมาให้เนี่ยก็คือกล้องกล้องขอขอหมวกหน่อยเอาหมวกมาใส่สองใบหน่อยนะครับ โจทย์ที่ลูกค้าให้มาก็คือนะต้องการใช้ปี๊บอลูมิเนียมที่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ เอาไว้เวลาเดินทางไปห้างหรือไปท่องเที่ยวใกล้ๆนะครับอ่าเขาจะไม่เอาตัวปี๊บข้างหรือกล่องข้างไปนะครับ ก็จะมีแค่ปี๊บบนใบเดียว แต่ต้องการความจุที่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบอ่ะเดี๋ยวเราลองใส่หมวกกันน็อกให้ดูนะครับ ว่าหมวกกันน็อกแบบอ่าแบบมีแก๊ปอ่าแล้วก็แบบเต็มใบทั้งสองใบอ่ะนะครับอีกใบหนึ่งมีแก๊ปนี่นะครับใส่ได้สบายๆเลย เอาหมวกของลูกค้ามาใส่ก็ได้หมวกชูแบบไอตัวตัวนี้สีเหลืองอ่ะอ่าจะได้เห็นด้วยว่าว่าถ้าหมวกสไตล์ touring ยกคางอ่ะใส่ได้ไหมแบบสองใบแล้วอีกใบหนึ่งมีแก๊ปนี่นะครับความจุของเขาคือหกสิบห้าลิตรนะครับเอาแทนแทนตัวนี้อ่าในส่วนของตัวหมวก นะครับสามารถที่จะวางหมวกแบบมีแก๊ปได้เลย นะสามารถที่จะวางได้เลยอ่ะตัวนี้ก็เป็นหมวกแบบยกข้าง อีกใบหนึ่งอันนี้ของลูกค้านี่วางได้แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองดูนิดนึงในส่วนของตัวปี๊บนะครับ นี่ฮะวางแบบนี้วางแบบตรงๆเลยไม่ต้องมีตะคงตะแคงอะไรเลยตัวปี๊บเนี่ยความจุหกสิบห้าลิตร ที่ฝา ก็จะมี เรียกว่าเป็น inner มาให้เป็นมาตรฐานแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่ตัว body ของเขาก็จะมีตัว inner มาให้ด้วยเช่นกันนะครับสามารถที่ปิดฝาล็อกปี๊บได้ปกติแบบนี้เลยปึ๊บ นี่เลยอ่าออกเดินทางท่องเที่ยวได้ตัวปี๊บเอาตัวปี๊บก่อนนะว่าความ เอ่อ อะไรกว้างคูณยาวคูณสูงหรือ dimension ของเขาเนี่ย ความกว้างนะครับผมให้อยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะครับหกสิบเซนติเมตรเนี่ยมันโจทย์มันก็คือว่า อย่างน้อยเนี่ยเวลาเลี้ยวรถแบบสุดแล้วเนี่ยเอาง่ายๆว่า crash bar ก็แล้วกัน นะ crash bar ความกว้าง ของตัวรถรวมแล้วเบ็ดเสร็จคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงอ่าแปดสิบ แปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้าเซนติเมตรความกว้างจากฐานล่างของตัวบ็อกเซอร์นะครับจากซ้ายไปขวาในความหมายก็คือนะครับตัวปีหกสิบเซนติเมตรเนี่ยไม่เขาเรียกอะไรไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดในการขับขี่เจ้า ยักษ์ใหญ่ นะครับความลึกนะครับจากหน้าไปหลังเนี่ยประมาณสี่สิบสองเซนติเมตรในส่วนของความสูงจะอยู่ที่สามสิบสี่เซนติเมตร ก็ถือว่าตอบโจทย์ที่ลูกค้าตั้งมาแล้วก็อยากได้พอดีนะครับแต่สิ่งสำคัญอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนิดหนึ่งว่าเวลาถอดปี๊บนะครับออกจากตัวรถ นะครับไขกุญแจกุญแจจะให้มาสองดอกนะ ใช้แค่ดอกเดียวทั้งการถอดปี๊บแล้วก็เปิดฝานะครับ ปลดล็อกครับ ปลดสลัก safety ก่อน นะครับแล้วดึงปี๊บลงอ่าดึงสลักลงแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับเก็บสลักก่อนชึบ นะครับแล้วจับปี๊บเพื่อจะดึงมาข้างหลังถอยอย่างเดียวเลยถอยหลังอย่างเดียวเลยปึ๊บแบบนี้นี่ ในส่วนของตัว rack นะครับตัว plate ตัวนี้เนี่ยเราทำขึ้นพิเศษให้กับเจ้า บี เอ็ม อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส คันนี้เลยนะครับ ตัว plate นะครับมาพร้อมขายึดเราทำตรงรุ่นเลยนะครับเป็นขายึด นะครับของ PANTHER และก็ plate ของ PANTHER นะครับจัดใส่หมุดล็อกปี๊บ PANTHER ให้อย่างดีเรียบร้อยเลยนี่ฮะ อ่ะกรณีที่ลูกค้าบางท่านนะครับเรียกว่าอ่าอย่างโจทย์อย่างคือคันนี้นะครับ ต้องการใช้ปี๊บสองใบนะครับใบโจทย์ที่หนึ่งก็คือ PANTHER หกสิบห้า ลิตรเอาไว้เดินทางใกล้ๆนะแล้วก็เรียกว่าเอาไว้ใส่หมวกกันน็อกสองใบโจทย์ที่สองของเขาก็คือกรณีที่เขาต้องเดินทางไกลและไปหลายวันเขาจะใช้ปี๊บบนใบเล็ก ของของ บี เอ็ม แล้วก็ อ่าปี๊บข้างที่เขามีอยู่เพราะฉะนั้นมันจะมีแกรนทั้งหมดนะครับพอเขาจะต้องใช้ปี๊บบนใบเล็กของ บี เอ็ม ซึ่งมันต้องอาศัย rack นี้และชุดล็อกของตัว rack เดิมนะก็แค่ทำการถอดน็อตหนึ่ง สอง สาม สี่เท่านั้นเลยครับถอดน็อตสี่ตัวครับแล้วยกชุดแถบนี้ขึ้นนะครับถอดขาตัวนี้อีกสองตัว นี่ฮะ ยกขึ้นมาแล้วใส่กลับเหมือนเดิมนะครับแค่นั้นเองก็สามารถที่ใส่ปี๊บ บี เอ็ม ได้ปกติเลย นี่อ่า เวลาใส่ตัวปี๊บกลับ นะครับก็ให้เอาสลักทั้งสี่จุดนี้ฮะวางเข้าไปให้มันตรงร่องเขา นี่ ปุ๊บ นะครับดูเล็งให้ดูให้มันตรงร่องทั้งสี่หมุดปุ๊บแล้วก็ดันเข้าไปนะครับตกไปข้างหน้านิดนึงนี่ฮะ กดสลัก safety ครับ แล้วเอาสลักลงมาเกี่ยวชุดล็อกที่ตัวถาดนะครับแล้วดึงสลักกลับปุ๊บออกแรงนิดนึง ดึงสลักกลับปุ๊บ นะครับ สำคัญคือจุดเนี้ยต้องล็อกตลอดเวลานะฮะต้องล็อกตลอดเวลากันมันดีดตัวออกนะครับ ส่วนตัวบนจะล็อกบ้างไม่ล็อกบ้างก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าตอบโจทย์การเดินทางตอบโจทย์การใช้งานที่ลูกค้าร้องขอมาอ่ะ สนนราคานะครับทั้งชุดก็จะมีตัวปี๊บ หกสิบห้า ลิตร ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยนะครับถาดล็อกพร้อมกับขาอะแดปเตอร์สำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส คันนี้เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ